สวัสดีค่ะ ชาว Kwan Phawa ทุกท่าน วันนี้มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับตำนานตุ๊กตาเสียกบาล พิธีกรรมการหลอกผีของคนโบราณ ในสมัยโบราณมีความเชื่อว่าการที่คนตาย ก็เพราะว่ามีผีมาเอาชีวิตไป สำหรับคนที่เรารักมาก มันเป็นเรื่องที่ทำใจได้ยาก หากจะต้องจากกันด้วยความตาย จึงจำเป็นที่จะหาวิธียึดเหนี่ยว ปลอบขวัญด้วยหลากหลายวิธี ทั้งหาพระมารดน้ำมนต์ พึ่งไสยศาสตร์ สะเดาะเคราะห์ กับพระหรือกับผู้รู้ในแต่ละชุมชนนั้นๆ ให้ได้ถึงที่สุด เต็มกำลัง และอีกวิธีที่คนห่างหายไปนานจากวิถีของคนไทยในอดีต ก็คือการทำตุ๊กตาเสียกบาล เวลามีคนเจ็บป่วย ร่อแร่ ใกล้ตาย เขาก็เลยพยายามหาวิธีว่าจะทำยังไงไม่ให้ผีมาเอาตัวไปได้ ก็เลยปั้นตุ๊กตาดินขึ้นมา ให้เป็นเพศเดียวกับคนที่ใกล้ตาย เสร็จแล้วก็หักคอตุ๊กตาตัวนั้นซะ ทำพิธีเสียกบาลแล้วก็เอาไปวางไว้ที่ทางสามแพร่งเอย หรือลอยน้ำไปเป็นกลอุบายหลอกผี โดยใช้ตุ๊กตาเป็นตัวแทนของคนใกล้ตายนั่นเอง พอทำพิธีเสียกบาลตุ๊กตา ก็เหมือนเป็นการโอนถ่ายความตายไปให้ตุ๊กตา และเป็นการบอกผีว่า เนี่ย คนนี้ตายแล้วนะ ไม่ต้องมาเอาชีวิตไปแล้ว ตายแล้ว และนอกจากตุ๊กตาเสียกบาลจะทำขึ้นในช่วงที่มีคนใกล้ตายแล้ว ยังทำขึ้นในกรณีที่มีหญิงท้องโตใกล้คลอด และเวลาที่มีเด็กเกิดอีกด้วย ที่ทำพิธีนี้กับหญิงใกล้คลอดก็เพราะว่า แต่ก่อนการแพทย์ยังไม่ทันสมัยเหมือนทุกวันนี้ การคลอดลูกนี่เป็นตายเท่ากัน ก็เลยถือว่าคนท้องนี้ก็อยู่ในภาวะเสี่ยงตายเหมือนกัน ส่วนที่ทำพิธีในช่วงเวลาที่มีเด็กเกิด ก็เพราะคนโบราณเชื่อกันว่า ผีจะมาเอาชีวิตเด็กทารกไป เพราะหน้าตาน่ารัก น่าเอ็นดู แต่ในกรณีนี้จะไม่หักคอตุ๊กตา แต่จะใช้มีดกรีดหน้าตุ๊กตาให้ดูน่าเกลียดแทน เสร็จแล้วเอาไปเซ่นผีที่ทางสามแพร่งเช่นกัน เป็นนัยว่าเด็กคนนี้หน้าตาน่าเกลียดนะ พอผีมาเห็นว่าตุ๊กตาตัวแทนเด็กน่าเกลียด ก็จะไม่เอาตัวไป และนอกจากความเชื่อที่ว่าผีจะมาเอาตัวเด็กทารกไป จะสะท้อน ผ่านตุ๊กตาเสียกบาล แล้วยังมีคำคำหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเชื่อเรื่องนี้ได้อย่างชัดเจน นั่นคือคำว่า น่าชัง ในสมัยโบราณคนไทยจะไม่ชมเด็กแรกเกิดว่าน่ารัก แต่จะบอกว่าน่าชังแทน ไม่ว่าเด็กคนนั้นจะหน้าตาน่ารักแค่ไหนก็ตาม ที่เป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่ากลัวว่าผีจะมาได้ยิน ก็เลยบอกว่า เด็กก็น่าชังไป ผีได้ยินจะได้รู้ว่าเด็กคนนี้หน้าตาน่าชัง ไม่มาเอาตัวไป ตุ๊กตาเสียกบาลเป็นตุ๊กตาดินเผาเคลือบสมัยสุโขทัย มีอายุประมาณพุทธศตวรรษที่ 19 ถึง 20 ส่วนใหญ่จะปั้นเป็นผู้หญิง มือถือของใช้ หรือเป็นผู้หญิงอุ้มเด็ก ตุ๊กตาเสียกบาลยังมีรูปแบบตามยศศักดิ์ของผู้เป็นเจ้าของ เช่น ก่อนออกศึก โหราทำนายทายทักว่ามีเคราะห์ก็จะทำการปั้นตุ๊กตาเสียกบาลเป็นรูปต่างๆ เช่น พญาขี่ม้า หรือขี่ช้าง แล้วหักคอตุ๊กตาทิ้ง แล้วนำตัวไปฝังตามที่ตนเห็นว่าเหมาะสม ส่วนใหญ่จะฝังใต้ต้นไม้ใหญ่ หรือฝังริมน้ำ ส่วนหัวก็เอาไปฝังเช่นกัน แต่ฝังในที่ที่ห่างกัน ที่เพื่อแก้เคล็ดตามความเชื่อ ถ้าท่านผู้ฟังประทับใจเกี่ยวกับเรื่องเล่าของวันนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กับ Kwan Phawa ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งต่อความน่ากลัวให้กับเพื่อนของท่านฟังก่อนนอน วันนี้ Kwan Phawa ขอตัวลาไปก่อน ฝันดีค่ะ